อ้าวกางเกง legendary ตก ไหนดูสิ เฮ้ย เด้งเลือด สี่สิบแปด ต่อ stack ตัดคอเนี่ยนะ บ้าไปแล้วมันก็เด้งทีเป็นร้อยดิแบบเนี้ย เกือบเกือบร้อยห้าสิบเลยได้มั้ง บรรลัยก็สร้อยก่อนหน้านี้อีกบอกเลย โอเค ร่วมด้วยช่วยบรรลัยจังหวะนี้มีทั้งสร้อยมีทั้งกางเกง โอ้โห โอ้โห คือนี่ขนาดโดนทั้งระเบิดโดนทั้งพิษ คือถ้าเลือดพี่จะเด้งสู้ชีวิตขนาดนี้แล้วก็นะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่านี่จะเป็น ฮะ อย่าบอกนะว่าใช่แล้วล่ะ เพราะฉันคือ เทพทรูยังไงล่ะ รู้สึกได้ถึงพลังและความแข็งแกร่งที่มากขึ้น จะต้องไม่ผิดแน่ นี่คือวิถีเรา นี่น่ะเหรอความรู้สึกของเทพทรู มันช่างเป็นอะไรที่เยี่ยมจริงๆอะเฮือดาบ legendary drop ยังหรอก ฉันยังแข็งแกร่งได้มากกว่านี้ ยังเร็วได้มากกว่านี้ไอ้ Starburst Stream เอ้ยไม่สิ Starburst Battle Net รอฉันเดี๋ยวเดียวนะอาสึนะ เดี๋ยวฉันจะเอาดาบ legendary เล่มนี้ไปฝากเธอ โอ้โห ออฟอย่างเกลือ